สวัสดีนะคะ วันนี้ดาวพามาชมบรรยากาศนะคะการจัดต้นไม้เพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะจัดส่งต้นไม้เป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะหลายสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับต้นไม้วันนี้ เป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลย จะมีตั้งแต่ทุเรียนเข่งนะคะ ทุเรียนเข่งใหญ่ แล้วก็ทุเรียนเข่งเล็กนะคะ ทุเรียนเข่งเล็กอันนี้เข่งเล็กนะคะ อันนี้เราก็เตรียม ซีลนะคะ ซีลปากเข่งเรียบร้อย แล้วก็มัดผูกใบเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาขึ้นรถจัดส่งให้กับลูกค้านะคะตรงนี้ก็ เป็นออเดอร์ของลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมต้นไม้เอาไว้นะคะ ตรงนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเข่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นทุเรียนเข่งเล็กนะคะ เข่งเล็กของเรามีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เข่งอันนี้ก็จะเป็นหลงลับแลนะคะ หลินลับแล พวงมณี ยาวลิ้นจี่ก็มีนะคะ หลายสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะคะชะนีของเราก็จะมีชะนีไข่ แล้วก็ชะนีเม็ดลีบนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะห่อนะคะ ห่อใบทั้งหมดเลยเพื่อ ป้องกันใบไม่ให้ใบเสียหายนะคะ เข่งเราก็จะซีลด้านในแล้วก็ใช้ถุงหุ้มด้านนอกแบบนี้นะคะ ทั้งเข่งเล็กเข่งใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การจัด เตรียมที่จะเอาต้นไม้ขึ้นรถ ส่งให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นชะนีไข่นะคะ แล้วก็ ชะนีเม็ดลีบนะคะชะนีเม็ดลีบก็จะเป็นกระโดงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงใหญ่เบอร์ 10เบอร์18นะคะ ยาวลิ้นจี่ถุงใหญ่เบอร์18นะคะ แล้วก็จะเป็น ส้มโอทับทิมสยามนะคะทับทิมสยามเนี่ยแบบถุงใหญ่เบอร์10เบอร์12นะคะ เบอร์14นะคะ ไม่ใช่12ทับทิมสยาม ที่เราได้เตรียมใส่ถุงเอาไว้ทั้งหมดอันนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าได้ออเดอร์เอาไว้นะคะ ตอนนี้ฝนกำลัง เริ่มตกลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ทุเรียนยาวลิ้นจี่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแล้วก็ซีลปากถุงไปทั้งหมดเลยนะคะ ฝนตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวมันเลย
ทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะคะชะนีเม็ดลีบเดี๋ยวพาไปดูสายพันธุ์อื่นๆบ้าง อันนี้เป็นเข่งนะคะ หลินลับแลนะคะ อันนี้เป็นพวงมณีนะคะ พวงมณีเข่ง แล้วก็ อันนี้เป็นหมอนทองไซส์ใหญ่สูง2 เมตรกว่านะคะ2 เมตรกว่าเลยไซส์ถุงใหญ่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะไซส์ใหญ่เลยแล้วก็จะเป็นลองกองตันหยองมัดเสียบยอดเป็นถุงไซส์ใหญ่นะคะถุงไซส์ใหญ่ เบอร์16นะคะเบอร์16แล้วก็เป็นมังคุดอินโดเสียบยอดนะคะ มังคุดอินโดนะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ของเราเหมือนกันนะคะถุงเบอร์14เป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลย ลองกองตันหยงมัดนะคะแล้วก็มังคุดอินโดก็จะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะเนี่ย มังคุดอินโดมีทั้งแบบเข่งนะคะเข่งเล็กเข่งกลางแล้วก็เป็นถุงใหญ่แบบที่ให้ดูอยู่นะคะ แล้วก็ถุงเล็กก็มีนะคะถุงเล็กเป็นไซส์เบอร์10อันนี้เป็นถุงไซส์ใหญ่นะคะมังคุดอินโด แล้วก็ เงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะชุดนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่2 เมตรกว่าเลยนะคะ มูมาเลนะคะ อันนี้เราก็เตรียมที่จะ เอาขึ้นรถนะคะไปส่งให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งซื้อ แบบ เหมารถคิวของทางร้านนะคะเหมารถคิวของทางร้านนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมจะส่งต้นไม้เพื่อที่จะขึ้นต้นไม้เพื่อที่จะเอาไปส่งให้กับลูกค้าก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะที่ได้ออเดอร์ต้นไม้ของทางร้านของเรานะคะ ตอนนี้ รถของทางร้านก็มีคิวจะส่งทุกวันเลยนะคะคิวจะส่งทุกวันเลยนะคะตอนนี้ลูกค้าออเดอร์ต้นไม้มาเยอะมากเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะสนใจต้นไม้ แบบการจะส่งแบบเหมารถคิวของทางร้านก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะทางร้านของเราก็มีบริการจัดส่งให้กับลูกค้า ทั่วไทยนะคะจะส่งให้ทั่วไทยเลย ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้จะส่งทั่วไทยเลยทุกพื้นที่ถึงบ้านนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสนใจไซส์ไหนไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลย ไซส์เข่งของเราก็จะมีเข่งใหญ่เข่งเล็กเข่งกลางเรามีหลายสายพันธุ์นะคะเยอะนะคะหลายสายพันธุ์เลยไซส์เข่งนะคะ เข่งก็เข่งเล็กอันนี้ฝั่งนี้เข่งเล็กก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ สนใจสายพันธุ์อะไรก็สอบถามมาได้นะคะบางทีที่ลงคลิปไปเนี่ยมันก็จะ บอกกันไม่หมดนะคะเพราะว่าต้นไม้เรามีเยอะมากนะคะ บอกไม่หมดเลยนะคะที่ลงคลิปไปก็ไม่ได้ครบเลยแต่ละสายพันธุ์ แต่ทางร้านของเรามีสายพันธุ์ทุเรียนเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นเข่งเล็กทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ เข่งเล็กทั้งหมดเลย ไม่ต้องห่อใส่ถุงใส่รถ ไม่ต้องห่อใส่ถุงใส่รถ นี่เป็นทุเรียนนะคะไม่ต้อง ใช่ อันนี้จะส่งแบบรถของทางร้านนะคะ เราก็จะต้องห่อแบบนี้นะคะใบ แบบเข่งใหญ่เข่งเล็กก็ต้องห่อหุ้มใบทั้งหมดแล้วก็ซีลเข่งด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะใบไม่ให้เสียหาย อันนี้เป็นทับทิมสยามแบบ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะคะต้นพันธุ์ไซส์ใหญ่6ลูกแล้วนะคะตอนนี้ แบบเข่งก็มีนะคะเข่งเล็กเข่งใหญ่ อันนี้เราก็เตรียม ที่จะ ห่อใบเพิ่มนะคะเป็นเข่งเล็ก ห่อใบเพิ่มเพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้า เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเอาขึ้นรถคืนนี้นะคะเราก็จะออกคืนนี้ พรุ่งนี้ก็3คันเหมือนเดิมนะคะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเราก็จะส่งทั่วไทยนะคะ เราก็จะตีไปทุกวันเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะบริการจัดส่งมีหลายช่องทางนะคะอยู่ที่จำนวนต้นไม่ว่าจะ มีบริการจัดส่งแบบกล่องของเคอรี่ส่งแบบเหมากล่องของไปรษณีย์แล้วก็ รถกระบะรั้วรถ6ล้อ10ล้อนะคะอยู่ที่จำนวนต้นลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ห่อใบนะคะห่อใบ ผูกห่างก็ได้เด ผูกห่างก็ได้ต้นเล็กผูกห่างลงมาเลยไม่ต้องชิด อันนี้เป็นทุเรียนหลายสายพันธุ์นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจที่จะมาคัดต้นไม้หน้าร้านก็ สามารถ มาคัดเองได้เลยนะคะร้านเกษตรยุคใหม่สาขา2ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยลูกค้าจะมาง่ายมากเลยนะคะ สาขา2สุราษฎร์ธานีนะคะอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยอยู่ใกล้กับอำเภอที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนเลยอยู่ติดกับตลาดนะคะห่างกับอำเภอประมาณ200เมตรลูกค้าสามารถมาคัดเองหน้าร้านมาแบบง่ายมากเลยนะคะ ไม้ถึงอำเภอบ้านตาขุนแล้วก็ขับเลยมา200เมตรก็จะถึงร้านเกษตรยุคใหม่ของเรามีป้ายหน้าร้านอยู่นะคะ มีพันไม้หลากหลายชนิดนะคะ มีพันไม้หลายชนิดให้ลูกค้าเลือกนะคะ ต้นไม้ก็มีหลายราคาหลายไซส์ให้เลือกนะคะ สนใจแบบไหนก็สอบถามทางร้านของเราได้นะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะวางลิงก์เบอร์โทรไว้หน้าคลิปนะคะ ลูกค้าสามารถ แอดไลน์เข้ามา สอบถามสายพันธุ์แล้วก็ราคาได้เลยนะคะ ทางร้านของเราก็มีน้องแอดมินเขาแนะนำ แล้วก็ส่งรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ ทางร้านเราจะส่งทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบส่งกล่องเคอรี่แล้วก็แบบเหมากล่องไปรษณีย์แล้วก็แบบตีรถไปส่งให้ถึงที่นะคะ ช่วงนี้ส่วนมากก็จะตีรถไปส่งให้ ถึงที่ทุกวันนะคะ ทุกวันเลย เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ แบบเข่งใหญ่เบอร์0เข่งเล็กเข่งกลางนะคะ เข่งเบอร์1แบบเนี้ยไม้ก็จะเป็นไม้ไซส์ถุงใหญ่แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แบบตีรถไปส่งเนี่ยลูกค้าก็จะได้ต้นไม้ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดไปนะคะ สนใจไซส์ไหนสายพันธุ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะส่งกันทุกวันเลยนะคะ ส่งทุกวันเลยแบบตีรถ ภาคเหนือภาคอีสานจะมีรถกระบะรั้วนะคะ ไปวันละ3คันนะคะ แล้วก็มี6ล้อด้วยอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ ก็สลับกันวิ่งไป ถ้าลูกค้าสั่งเยอะๆเราก็จะใส่6ล้อไปหรือว่า10ล้อไปอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ